ทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้มอบเงินสนับสนุนโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านทุ่งกราดส่งเสริมกิจกรรมชุมชนค่ะ นายพรหมางามไพบูลย์ผู้จัดการแผนกบริหารจัดการทั่วไปคลังภาคตะวันออกพร้อมด้วยนายสรพงษ์ประจบพวกพนักงานปฏิบัติการมวลชนตัวแทนบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมอบเงินสนับสนุนให้แก่โรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งกราดอำเภอแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีจำนวน 20,000 บาทเพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรมภายในโรงเรียนผู้สูงอายุ โดยมีนางรุ่งทิวาใจกุศลประธานชมรมเพิ่มสุขเติมใจวัยเกษียณโรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งกราดอำเภอแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีเป็นผู้รับมอบ ซึ่งนี่เป็นการรวมตัวกันค่ะของผู้สูงอายุในชุมชนมาร่วมกันทำดอกไม้จันทร์ค่ะและรวมถึงกิจกรรมอื่นๆต่อเนื่องมาประมาณ 6 ปีแล้วนะคะนอกจากนี้ยังมีการให้ความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องการรู้ทันภัยออนไลน์สำหรับผู้สูงอายุ โดยทางชุมชนนั้นได้รับการสนับสนุนจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมาอย่างต่อเนื่องและจะนำเงินสนับสนุนที่ได้ไปจัดกิจกรรมส่งเสริมสังคมเพื่อทำให้ชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไป
วันนี้นะครับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ ก็มามอบเงินสนับสนุนให้กับโรงเรียนผู้ สูงอายุนะครับในเขตเทศบาลแหลมฉบังนะครับ ทางนี้นะครับในการมอบเงินในเงินจำนวนนี้นะครับ ก็เพื่อให้กับทาง โรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยไปต่อยอดนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็ปตทก็จะสนับสนุน โรงเรียนนี้ไปนะครับไม่ว่าจะ มีกิจกรรมอะไรก็ ให้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทั้งนี้ปตทก็สนับสนุนเพื่อเป็นตามนโยบายของปตทคือให้ปตทอยู่ร่วมกับสังคมกับชุมชนได้นะครับ แบบยั่งยืนตลอดไปนะครับ
ผู้สูงอายุในชุมชนน่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุที่ติดบ้าน ไม่ได้ติดสังคม เขาก็อยู่บ้านเหงาๆก็เลยมีนโยบายว่าเราก็หากิจกรรมให้เขาทำก็สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณบริษัทปตท. ที่สนับสนุน เงินมาช่วยในโครงการของเราด้วยดีเสมอมาน่าจะทุกปีก็ขอบคุณแล้วก็จะนำเงินนี้ไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด